เช้าวันที่ 4 ที่เมืองเฟือง อันนี้ที่นอนเรานะคะ ไม่ใช่กุฏิพระแต่อย่างใด
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไก่อารินกะสิพาทุกคนไปเที่ยวเมืองเฟืองนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศถนนหนทางทางไปเมืองเฟือง <laughs> ใครที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากเวียงจันทน์จะเช่ามาจากเวียงจันทน์ดูถนนก่อนนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามาจากเวียงจันทน์นะคะ เราสามารถนั่งรถตู้มาลงที่หินเหิบนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อรถตู้จากหินเหิบมาที่เมืองเฟืองนะคะสำหรับคนที่จะไปวังเวียง ก็ให้ขึ้นรถตู้จากเวียงจันทน์ไปที่วังเวียงได้เลยนะคะ พอเรามาถึงที่เมืองเฟืองนะคะ ที่พักจะมีตั้งแต่ป้ายแผนที่ที่มีแผนที่เมืองเฟือง แต่อยากให้ทุกคนมานอนตรงแถวภูเขาลูกเล็กๆนี้นะคะ ทุกคนจะได้เจอกับบรรยากาศที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะ ที่เป็นจุดไฮไลท์ ตื่นเช้ามาตักบาตร ไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนขับรถไปให้ใกล้กับภูเขาลูกนี้ที่สุดนะคะ
เกิบ <laughs> เป็นยวงใหญ่ <laughs> ก๊อฟผ้าขนหนูเรายิ่งจะใช้เลยอยู่ สะบัดหน่อยเด้อ สบายดี
เลย เอานั่ง
จอกจักบาท
เออจอกมัน12,000
กินไหมกินอะไร เอาอะไรดี
มีน้ำอ้อย แล้วก็มีน้ำมะเกี้ยงสดนะ
อันนี้เบิร์ดบ่
อันนี้ก็ยังแนะนำหลายอย่าง
เอา โกโก้ เอาโกโก้
โกโก้นะใส่มุกบอ
บอเจ้า
เอาสองจอกเลยวะ
เอาจอกเดียวเนาะ
จอกเดียวนะ
จ้ะ
ก่อนที่จะถึงที่พักของเรานะคะ เราก็แวะดูเทศกาลเขาจำลองตูบนะคะ ตูบในภาษาลาวก็คือกระท่อมนั่นเองนะคะ เราก็แวะดูงานเข้าฟรีนะคะทุกคน แต่ถ้าใครอยากที่จะพักตรงนี้ก็ราคาประมาณ 600 บาทนะคะ มี ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น บรรยากาศดีมากเป็นกันเองนะคะ
น้องเอ๋ยไอายก็ดีใจลั่น ได้ยินคำน้องมาเว้าจา สร้างมันจำลอง
ตอนเย็นเรามานั่งงานผิงไฟอยู่ตรงนี้ไหม
ของแท้ มีบัก เท่าไหร่บัดนี้
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของห้องพักนะคะ กว้างกว่าห้องที่เราจะไปนอนนะคะทุกคน แต่ว่าจุดประสงค์ของเราก็ตั้งใจที่จะตักบาตรตอนเช้านะคะ
ไปไทยน่ะแม่ป่าไปใส่ ขายปลา บอแมนปลาเข้าไปในหาแมวนี่
บรรยากาศเป็นกันเองสุดๆเลยนะคะ
คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะคะบุ้ยสวยงาม
เป็นยังไงที่พักเขาอยู่ทางไหน
รีสอร์ท
บนเก้าอ่ะสองห้องคือเก้าอ่ะอ๋อ
บาย
น้ำสามสายเนาะแม่นบ่ Tree River Resort เมืองเฟือง
Tree River Resort
ถึงแล้วนะคะที่พักราคา 800 บาทนะคะ ส่วนใหญ่แล้วห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านบน แต่ของเราเนี่ยห้องน้ำอยู่ติดกับที่เรานอนเลยนะคะ แต่ภายในห้องนอนนี้ก็จะมีเฉพาะเตียงนอน <laughs> มีที่ให้วางกระเป๋าเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ทุกห้องจะมีหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนให้ เดี๋ยวสำหรับคืนนี้เราก็พักผ่อนนะคะ เราเก็บกระเป๋าเสร็จเราจะออกไปทานข้าวแถวนี้ แล้วเราก็จะกลับมานอน เพราะเราต้องตื่นเช้ามาตักบาตรนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้ามืดนะคะ
มันหนาวมากทุกคน 15 องศา จมูกแดงเลยจ้า เรามารอตักบาตรนะคะ
ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟัน
อุ้ยนี่หมอก
ของตักบาตรที่พักก็จะเป็นคนเตรียมให้เรานะคะทุกคน ราคาประมาณ 100 บาทนะคะ ที่พักจัดเตรียมไว้ให้เรา เราตักบาตรเสร็จแล้ว เราก็นำขึ้นไปคืนนะคะ บริเวณที่เราจะทานอาหารเช้า ราคา 800 บาทรวมอาหารเช้า อาหารเช้าที่นี่ระดับ 5 ดาวเลยทุกคน
ไหน
เราให้ 5 ดาวเลยนะ
มาถ่ายรูปตรงนี้นี่ก๊อฟโอ้จากุชชี่ <laughs>
เฮ้ยพี่อันนั้นคือน่าจะต้นสายน้ำมั้งอะ
อุ้ย
อืม อืม เอออันนี้
สาธุ สาธุ
ที่เราบอกว่าเราเสียใจมาถึงที่นี่เราไม่ได้ทำนั่นก็คือการพายเรือคายักนะคะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนติดตาม EP ต่อไปเราจะพาทุกคนไปพายเรือที่วังเวียง สำหรับคนที่มาก็เช็คกับทางที่พักนะคะว่าช่วงนี้มีน้ำไหมจะได้พายเรือไหมนะคะ
โอ้พ่อใหญ่นี่เราถือกระตาสามอัน วันนี้เราจะมาทานอาหารเช้ากันนะคะ สวยมากเลยทุกคน Welcome to Resort อะไรก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาทานอาหารเช้านะคะ ผัดผักหวาน ผัดผักหวานใช่ไหม
อาหารที่นี่ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะทุกคนคุ้มค่าคุ้มราคาที่พักมาก
ให้อันไอ้กับข้าว
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นนะ แค่จับเดียวนะนี่
เนี่ยผู้สาวยังอยากกินงามๆเนาะ
เยอะมาก
แม่
เขาต้องแต่งให้มันงามๆนำ
แม่ก็ต้องแต่งมัน
กินผู้สาวหมายความว่าหยัง ฮะ กินแนวใด
ยำลงไปเลย
ยำลงไปเลย
ผู้สาวนั่นยังมักงามๆเนาะ
เออเนาะ
จั่งว่า
เออ
ก็ว่าผู้สาว
เอ้าก็บอกผู้สาว
นี่เด้
ก็ว่าให้กินผู้เดียว
ถามมีซื้อ
แนวใด
ถามมีซื้อ
เอาอย่ากินดิกินหมด
มันเหมือนแบบไอ้อันนั้นนะเหมือนจ้อน่ะนะมันบางๆเหมือนจ้อ
ไอ้บางๆที่ห่อจ้อ
อืม อืม อืม
หอมหอมมันหอม
บาง
อันนี้ที่นอนเรานะคะ
มันไม่หน่อคำนะเหลือง
ไม่ใช่กุฏิพระแต่อย่างใด
ๆคือหน่อไม้
อันนี้สายๆก็ยังสวยอยู
หน่อไม้ที่มันอยู่อันบนเขา
่
สำหรับวันนี้เราก็คงอาบน้ำแล้วก็กลับไปนอนที่วังเวียงนะคะทุกคนเพราะว่าเราต้องการที่จะพายเรือคายักนะคะ แต่ก่อนไปเราจะพาทุกคนไปแวะที่
เลย ฟอร์ดก็ฟอร์ดเถอะ
วัดสินชัยยารามนะคะ
หนีหอด
อาจจะไกลจากที่นี่หน่อยแล้วก็ให้ระวังเรื่องการแต่งกายนะคะ
ครับครับ
ไม่มีค่าเข้าชมนะคะทุกคน ทุกคนเคยได้ยินเรื่องหน่อคำไหมคะ ทุกคนลองไปเซิร์ชดูนะคะ หน่อคำที่เมืองเฟือง
วัดนี้ชื่อว่าวัด
สินสยาราม
สิน
ยาลา ว่า
สินอะไรนะ
พี่ระวังรถ สบายดี
สำบายดี
สิเอาไปบูชาเพิ่น
เอาแบบไหนคะ จ้ะ
ขันห้านี้
ขันห้า
เอาขันห้าเอาแบบพี่วัน
อันนี้ก็ห้านะ อันนี้ก็ขันห้า
ค่ะ
ขันห้าเหมือนกันแต่เป็นกลวย
เอาแบบนี้ไหม อ่า
แต่นั้นก็เป็นแบบ
อ่า
อันนี้เท่าไหร่นี่
ไม่หลายแบบ
แก้วบุษราคัม แก้วไพฑูรย์ ฮะ ว่า
คนอื่นจะเข้ามา
ถ่ายนำแม่แล้วนะ ตอนกลางคืนเขา
ทุกกายทุกใจงานกันญาติโลกความปรารถนาสิ่งใดจะความมุ่งมั่นปรารถนา อันทำมาหาชีพจะได้จิตเบียดมาร่ำรวยร่ำรวยเด้อ เดินทางปลอดภัย
กี่พันองค์เนี่ย อุ้ยชอบมาก
ในนี้มันครอบพญานาค
ฮะ
ในนี้มันครอบ ขอซื้อ
แวะเติมพลังที่ร้านเฝอหน้าวัดนะคะ อร่อยนะคะทุกคน เราจะกลับไปที่วังเวียงฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
300,000
กระส่วน300,000กระส่วน300,000เจ้า เดี๋ยวมันเหม็น